สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสุพรรณบุรี ให้ความสำคัญกับทุกกลุ่มเป้าหมาย เพื่อให้ทุกกลุ่มเป้าหมายมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยตนเอง ลดการพึ่งพิงจากภายนอกให้มากที่สุด ซึ่งเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันและการดำเนินงานตามพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่พระราชทานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงให้หน่วยงานและประชาชนไว้เป็นแนวทางในการดำเนินงาน ดำเนินชีวิต เพื่อให้สามารถดำรงอยู่ในสังคมได้อย่างยั่งยืนด้วยตนเอง กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีการดำเนินงานด้านเงินกู้ยืม ในการประกอบอาชีพให้กับผู้สูงอายุและคนพิการ เพื่อเป็นเงินทุนในการประกอบอาชีพ ซึ่งในครั้งนี้ขอนำเสนอความสำเร็จของผู้กู้เงินไปประกอบอาชีพของคนพิการ ที่นำเงินไปใช้ประโยชน์ด้านการเป็นเงินทุนประกอบอาชีพ เพื่อเลี้ยงดูครอบครัว ประกอบอาชีพขายปูจักจั่น คือนางจอมแก้วสุวรรณหมาย ซึ่งอยู่ในพื้นที่ตำบลบางใหญ่ อำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรี ทำให้มีเงินทุนหมุนเวียนในการประกอบอาชีพ ส่งผลให้มีรายได้ในการเลี้ยงดูครอบครัว สร้างรายได้ที่มั่นคง สร้างรากฐานที่ดีด้านการศึกษาให้กับบุตรคนโต โดยจบการศึกษาในระดับปริญญาตรี เป็นการต่อยอดเงินที่คุ้มค่าเป็นอย่างมาก